สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมจารเจmaser ในเกม Seven Knights 2 กันอีกครั้งครับผมและวันนี้คอนเทนต์หลักๆของเราในวันนี้ก็คือเราจะมาตี guild war นั่นเองนะครับผมน้องๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบตี guild war ธรรมดาพี่ต้องแบบทำคอนเทนต์ด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยกิลที่เราเจอเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยสินะเพราะว่ามีคนรู้จักผมถึงสองคนนะฮะเป็นคนที่แบบว่าผมเคยไปถ่ายโฆษณาเกม Seven Knights ด้วยนะครับผมตอนที่ผมเนี่ยยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้จักเกมนี้เลยแต่ว่าผมได้ไปถ่ายโฆษณาเกม Seven Knights กับเขานะฮะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมนั่นก็คือนี่ครับเรากดไปให้ดูนี่ครับกิล อาร์ เซเว่น ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมนะครับผมคนนี้นั่นเองนะครับแอดก้องซ่านั่นเองนะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยถึงตอนนั้นผมจะไม่ค่อยรู้จักเกม Seven Knights เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็รู้จักเกม Seven Knights พอตัวแล้วนะครับแอดก้อง <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับอยู่บ้านในสุดเลยนะฮะนั่นก็คือคุณแอดออฟนั่นเองนะตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปถ่ายโฆษณาเนี่ยผมต้องบอกว่าเลยนะผมคือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Seven Knights เลยผมต้องถามเขาสองคนเนี่ยเพราะว่าเขาสองคนนี้เรียกได้ว่าเป็นกูรูแห่งวงการ Seven Knights เลยก็ว่าได้นะครับผมและวันนี้เนี่ยผมจะมาจัดการเขาทั้งคู่เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแอดออฟหรือว่าแอดกล้องนะแต่คือแอดออฟเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้แต่ว่าแอดกล้องเนี่ยผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าพลังเอาจริงๆพลังทีมผมกับทีมแอดกล้องเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าห่างไหมก็ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า line up ที่แอดกล้องใช้เนี่ยเขาใช้เป็น line up ไหนโหใช้เป็น line up นี่เลยเหรอเดี๋ยวนะโอ้โห รั้วนี่คือแบบเป็นสัตว์แดงบวกหมดเลยเหรอ อ๋อมีมีมีคนหนึ่งที่ไม่ใช่สัตว์แดงบวกนะครับผมมาผมจะจัดการแอดกล้องซ่านะครับแต่ว่าถ้าผมจัดทีมแบบแบบนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสแพ้นะครับผมมีโอกาสแพ้ฉะนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนออกคนหนึ่งแล้วกันเปลี่ยนเป็นคริสออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่ครับคารินแทนครับผมน้องอาจจะมีคำถามว่าทำไมพี่ต้องเปลี่ยนคริสเป็นคารินใช่ไหมผมบอกเลยนะครับว่าวิธีดูง่ายๆก็คือเพราะว่าผมไปลอกการบ้านเพื่อนมานะครับผมเพราะว่าคนในกิลผมตีแอดกล้องมาแล้วรอบนึงไงนี่ครับผมจะเปิดให้ดูคนที่ตีแอดกล้องมารอบนึงเนี่ยคือระบบนี้คือจำเป็นมากนะครับสำหรับคนที่เล่น guild war เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าระบบนี้เนี่ยคือระบบดู replay ย้อนหลังนะครับเราไปดูได้ว่าทีมไหนที่เพื่อนเราเนี่ยเอาไปชนะแอดกล้องแล้วเราก็กดเข้าไปส่องดูเลยครับผมเราก็มาเก็บข้อมูลนะครับว่าทีมเขาเอาตัวอะไรทีมเราเอาตัวอะไรไปถึงชนะจะสังเกตได้ว่าทีมเราเนี่ยเอาคารินไปนะครับผม เอาคารินไปค่อนข้างน่าสนใจครับ คารินเนี่ยเห็นหลายคนเขาบอกว่าถึงจะถูก nerf มา ถูกปรับมาแต่ว่าถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ได้ตามปกติเลยครับผม โอเคมาดูกันดีกว่านะครับผมฝั่งนั้นนะฮะทีมแอดกล้องเนี่ย เขามีอีวานครับอีวานจะกระโดดใส่คารินก่อนเป็นปกติครับ แต่แน่นอนว่าคารินมันก็ไม่ใช่ตัวที่แบบว่าจะบางๆอ่ะเนาะมันก็ค่อนข้างถึกของมันอยู่ โอเค ตอนนี้คือแต่ละทีมคือตีกันแทบไม่เข้าเลยฮะสังเกตไหม คือตีกันแทบไม่เข้าเลย โอ้โห คือเรียกได้ว่า อยู่อยู่ทนอยู่ทนอยู่นานมากเลยฮะ แต่สังเกตได้ว่าคารินก็เลือดลดนะแต่ว่าสุดท้าย คารินน่าจะ heal ทันนะครับนี่ครับ skill heal มาแล้วก็คารินก็น่าจะเลือดเต็มตลอดเวลาถามว่าผมมาดู replay แล้วผมได้อะไรผมได้ข้อมูลตรงที่จะสังเกตได้ว่าคาริน ulti จะเต็มอยู่ตลอดคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าคาริน ulti เต็มอยู่ตลอดนั่นหมายความว่าอีวานเขาไม่ได้ใส่ตีลดเกจนั่นเองนะครับผมเออตีลดเกจ ulti อะถ้า อีวานไม่ได้ใส่ลดเกจ ulti เนี่ยคือคารินจะเป็นตัวที่ค่อนข้างฟรีมากครับ มันก็จะชุบได้เรื่อยๆครับโอเค เนี่ยเราเห็นจุดอ่อนละ ระบบนี้คือดีมากครับ ระบบนี้คือดีมากโอเคทีนี้เนี่ยเราจะไปสังเกตที่ลูดี้ของ ลูดี้ของแอดกล้องนะฮะว่าแอดกล้องเขาจะ ได้ใส่ชุบมาไหมประดับชุบ โอเคตอนนี้ลูดี้แดงบวกเขาตายไปแล้วลูด้วนโอเคครับลูด้วนไม่เกิดครับถ้าลูด้วนไม่เกิดแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ประดับตายเกิดมานะครับผม โอเคตอนนี้ แสดงว่าลูลูดี้ธรรมดาลูดี้แดงธรรมดาใส่ตีลดเกตนะเพราะว่านี่ครับลูด้วนเราไม่มีเกต ulti เลยนะครับผมแล้วก็ลูดี้ลูดี้แดงเกิดมาอีกรอบแสดงว่าใส่ประดับตายเกิดเนาะโอเคนี่ครับเราก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค แล้วก็ วาลเดอร์ วาลเดอร์เขาตีไม่เข้าเลยครับตีด้วนไม่เข้าเลยเพราะว่านี่ครับเรามีคารินคอย spam heal อยู่ห่างๆครับ คือด้วยความที่อีวานอ่ะมันลากมันลากคารินมาตีคนเดียวอ่ะมันทำให้แบบคารินไม่ต้องไปโดนเอฟเฟกต์การตีกระจายของไอ ไอเนี่ยวาลเดอร์ผมว่ามันดีมากเลยนะ แล้ววาลเดอร์ใส่ตีลดเกจมาหรือเปล่าวาลเดอร์ใส่ตีลดเกจมานะครับผม วาลเดอร์ใส่ตีลดเกจมาสังเกตได้เลยโอเคตอนนี้ลูด้วนลากมาใกล้ๆคารินแล้ว ทำให้คารินเราตีลดเกจนะถูกวาลเดอร์ตีลดเกจ โอเค เราจะจัดทีมแบบคุณ คุณอ่าเขาชื่อว่าอะไรบิลบิเลียส <laughs> อ่านชื่อไม่ออก ใช้เวลาสู้กันค่อนข้างนานนะครับผม ก็ ทีมของกิวผมน่าจะชนะนะฮะแต่ว่าก็สู้กันนานพอสมควรอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลยนะครับผมเรารู้แล้วว่าใครชนะ ถ้าเกิดเราเห็นว่ากิวเราเขาใช้ทีมไหนแล้วชนะเราก็ลอกการบ้านสิครับผมแล้วก็มาปรับ item อะไรให้มันเข้ากันกับทีมของเราหน่อยเนาะโอเคครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับแนะนำเลยนะครับร้านยาดาเกมเซ็นเตอร์ผมเนี่ยเติมประจำอยู่แล้วนะร้านนี้เนี่ย rate นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า rate เป็นร้านที่ rate ถูกมากๆนะครับผมแต่ผมต้องบอกเลยนะครับว่า rate เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละวันน้องๆสามารถ inbox ไปสอบถามก่อนได้นะครับว่า rate วันนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วค่อยตัดสินใจในการเติมโอเคเมื่อกี้เนี่ยผมสังเกตว่าทีมเราจะเอา คารินไปยืนหน้าใช่ไหม ถ้าเอาคารินยืนหน้านี่แสดงว่าเขาน่าจะเอาตั้งรับแน่เลยนะฮะลดความเสียหายที่ได้รับนั่นเองจะดีเหรอวะ ผมว่าเอาคารินไปยืนหน้าดูไม่ค่อยเหมาะปะเออผมว่าผมเชื่อตัวเองดีกว่านะครับผมผมว่าเชื่อตัวเองดีกว่าผมจะเอาคารินยืนหลังดีกว่านะครับผมเพราะว่า position มันอยู่ห่างๆอ่ะผมว่ามันน่าจะดีกว่าเนาะอันนี้คิดเอาเองนะครับผมแล้วก็ผมจะใส่เป็นเซตลด cooldown ให้กับคารินทั้งตัวเลยนะขอจัด item แป๊บหนึ่งนะครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนโอเคนี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นใส่เซตลด cooldown ทั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็ประดับหรอประดับก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะครับแล้วก็โห เดี๋ยวดูดูลูดี้ลูดูดี้แดงของเราดิโอ้โห item นี่แบบ <laughs> item นี่แบบเข้มไปไหนใส่เป็น damage ทั้งตัวเลยแล้วผมคิดว่าเอาสองแท้งเราไปยืนหน้าจะดีกว่าเนาะประดับก็ตีลดเกรดหนึ่งตีลดเกรดสองแต่ผมคิดว่าคารินผมอาจจะต้องเปลี่ยนประดับหน่อยนะผมจะใส่เป็นประดับอะไรดีเอ่ยผมใส่เป็นประดับอันนี้ดีกว่านะครับผมถ้าเกิดเราโจมตีปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ cooldown ของ skill เราเนี่ยลดลงนะครับ อ่าอันนี้ผมว่าดีนะครับแล้วก็ประดับอีกอันนึงอ่ะประดับอีกอันนึงใส่เป็นอะไรดีเราใส่เกิดมาสองชิ้นแล้วเราใส่อมตะอีกชิ้นหนึ่งจะดีหรือเปล่าโอเคผมว่าผมน่าจะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประดับตายเกิดสองชิ้นไปเลยเหรอ เออผมว่าสองชิ้นไปเลยก็ได้นะเพราะว่าอีวานอ่ะเขาจะเล็งที่ตัวเราอยู่แล้วนะครับต่อให้เรามีประดับอมตะไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเนาะเพราะว่าสุดท้ายก็โดนอีวานตีลบ buff อยู่ดีนะครับผมโอเคมา แล้วก็จัด position อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับแถวหลังเราลด cooldown เนาะจะได้แบบ spam heal รัวๆแล้วก็อีวานเราก็จะเน้น damage แบบรีดแบบเบิ่มๆไปเลยครับผมโอเคมามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถสู้กับแอดกล้องได้หรือเปล่าถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะฮะกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ไปแล้วไปเลยครับผม มา แอดกล้องซ่า อย่ารุนแรงกับผมมากนะ มาครับผมคารินครับตัวนอก meta ที่ใครๆก็ คิดว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยเก่ง แต่จริงๆมันก็ไม่ธรรมดาอยู่ โอเคครับยืนอยู่ในรัศมีที่ไม่ได้ถูกตีลดเกรดนะ ulti เข้ามาครับ คารินผมก็เจ็บอยู่ครับแต่ว่าดูครับลูด้วนครับลูด้วนฝั่งนั้นเขาเจ็บอยู่แต่ว่าสัตว์เลี้ยงยังไม่เด้งใช่ไหมสัตว์เลี้ยงเราเด้งก่อนครับผมสัตว์เลี้ยงเราเด้งก่อนมาแบบนี้และต้มไปสัตว์เลี้ยงยังไม่เด้งครับโอ้โหสัตว์เลี้ยงแอดกล้องยังไม่เด้งเลยโอเคครับโดนรวบมาแล้วครับโดนวาลเดอร์รวบมาแล้วครับตอนนี้ position คารินเราไม่ค่อยดีนะ สัตว์เลี้ยงเขาเด้งแล้วตอนนี้ โอเคลากออกมาสวยขอบคุณมากครับอีวานอีวานลากออกมาให้ฮะดีมากไม่งั้นโดนตีลดเกรดยาวๆแน่เลยฮะ โอเคทีนี้ครับคารินเราก็จะคอย spam heal อยู่ห่างๆแล้วครับคอย spam heal อยู่ห่างๆแล้ว ทีมเราแน่นอนว่าแถวหน้าเราก็จะเลือดแบบลดยากมากๆนะแบบเบิ่มๆเลย มาที่มาดีครับ spam heal แล้วเห็นไหมคารินเราคอย spam heal แล้ว heal ไปเรื่อยๆ heal ไปเรื่อยๆมาเรียงๆถ้าเกิดด้วนเขาตายเนี่ยผมคิดว่าทีมเราก็น่าจะเล่นง่ายขึ้น อือหือแต่อีวานของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคุณแอดกล้องคุณแอดกล้องซ่าเอาดิเอาดิตีไปตีวัดตีวัดกันไปไม่เป็นไรครับไหวไหวเชื่อดิไหวไหวโอ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยแรงมากเลยอะเฮ้ยคารินเราจะถึกไม่พอเหรอไม่นะไม่นะไม่ไม่เป็นอย่างนั้นสิไม่เป็นอย่างนั้นสิโอเคเฮ้ยแต่แอดกล้องแบบแรงมากเลยอะเอาจริงๆเอออุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงอยู่แต่ก็ฮิวสู้อยู่นะอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคารินเราจะตายเหรอ เฮ้ยคารินเราแบบโดนแรงมากเลยเนี่ย โอเคครับฮิวฮิวสู้อยู่ฮิวยื้ออยู่ต้องรอให้ด้วนเขาตายให้ได้ก่อนครับถ้าด้วนเขาตายแล้วก็จะสบายเล่นง่ายกว่านี้ครับ spam heal spam heal ครับผม spam heal ไปเรื่อยๆครับ spam heal ไปเรื่อยๆครับผมโอ้ยลุ้นลุ้นว่าคารินเราจะตายหรือเปล่า เออคารินลูกแม่นี่ผมดูเนี่ยผมดู skill นะฮิวฮิวฮิวสู้ฮิวยื้อฮิวยื้อฮิวยื้อฮิวยาฮิวยื้อฮิวยา โอเคครับ ulti จะมาอีกรอบแล้วแล้วยังไงอาคารินชัดคารินชัดอ๋อคารินชัดแตกคารินชัดแตกไม่นะ ไม่เป็นไรครับคารินเราเกิดใหม่ชีวิตแต่ว่าด้วนเขาตายแล้วครับผมด้วนเขาตายแล้วคารินก็เกิดมาใหม่แล้วก็คอยสแปมห่างๆอย่างห่วงๆครับผมสแปมห่างๆอย่างห่วงๆครับตอนนี้อีกสามสิบเก้าวิครับ ulti เขาจะมาอีกรอบแล้วตอนนี้ครับอีวานเขากลับมาเล็งผมเหมือนเดิมแล้วครับผมมาเล็งคารินเราเหมือนเดิมแล้วฮะ แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหแรงมากเลยครับอีวานอีวานของแอดกล้องใส่เซตอะไรเนี่ยใส่เซต damage เหรอโอ้โหแบบแรงแบบแรงแบบเบิ่มเบิ่มเลยอะแบบแรงแบบจนใจเจ็บแรงจนใจเจ็บ โอเคครับแถวหลังเราก็กำลังหวดอยู่ครับตอนนี้สัตว์เลี้ยงยังไม่เด้งครับสัตว์เลี้ยงเราใกล้เด้งแล้วตอนนี้ โหนี่สัตว์เลี้ยงเราจะเด้งกันกี่รอบวะเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะฆ่ากันไม่ตายแน่เลยว่ะหรือเปล่าวะโอเคสัตว์เลี้ยงผมเด้งแล้วครับผมสัตว์เลี้ยงผมเด้งแล้วฝั่งนั้นเด้งหรือยัง ฝั่งนั้นเด้งหรือยังฝั่งนั้นก็ใกล้จะเด้งแล้วครับผมโอเคเด้งแล้ว <laughs> เลือดเต็มหลอดกันอีกแล้วเลือดเต็มหลอดกันอีกแล้วโอเคครับสู้กันยาวๆครับผมมีเวลากี่นาทีวัดกันยาวๆโอ้ เออเอาดิเอาดิอีวานฝั่งเราก็คอยช่วยคารินอยู่ครับแต่เขาถึกจริงนะเนี่ยเอาจริง คือเขาถึกแบบถึกถึกจัดเลยอะ โอ้โหโอ้โหแถวหลังนี่แบบจะฆ่ากันตายหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมคิดว่านะผมน่าจะฆ่าเขาไม่ตายแน่เลยว่ะ เอ้ย damage ของอีวานเราน่าจะยังแรงไม่พอนะครับผมโหแอดกล้องนี่ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะน้องๆ ผมบอกเลยแอดกล้องนี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห แบบเบิ่มๆเลย ต้องเอาต้องเอาคริสมาจัดการนะผมว่า คือเอาคารินมาถามว่ามันถ่วงได้ไหมมันถ่วงได้แหละแต่ว่า damage เรามันไม่ได้หนักขนาดนั้นอะ damage damage เราไม่พออะ โอเคแย่แล้วตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับโอ้โห มันเป็นศึกที่ยื้อกันนานเหลือเกิน โอ้แอดกล้องเขาค่อนข้างแรงเลยอะ อีวานเขาอะ skill ทีคือแบบแบบเบิ่มเบิ่มเลย แล้วอีวานฝั่งนั้นคือแบบเขาไม่ได้ตายง่ายๆด้วยนะเพราะว่าแบบอีวานเขาจะมี skill buff คอย buff ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆป่ะเออนั่นแหละ โอ้โหนี่แบบกว่าจะฆ่าได้ให้ตายเถอะซาร่า โอ้โหอีวานของผมผมน่าจะต้องไป build item ให้อีวานของผมแรงขึ้นกว่านี้ก่อน โอ้ คือแบบสู้กันเวลาหมดอ่ะผมบอกผมบอกเลย สู้กันจนเวลาหมดแน่เลย โอ้โหยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิจะฆ่าอีวานได้ปะเนี่ย โอ้โห โอเคครับติด stun มาครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง ยังไง ผมขอซ้ำได้ปะ <laughs> ผมขอซ้ำแอดกล้องได้ปะถ้าเกิดผมแบบฆ่าไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยเอาดิแปดหมื่นแปดหมื่นโอ้โหไม่ตายหรอ ไม่ตายหรอ Come on man Come on man อย่างน้อยฆ่าอีวานตัวนี้โอ้โหไม่พอว่ะไม่ทันเวลาว่ะน้องๆโอ้โหโหดเหมือนกันนะเนี่ย สู้กันจนเวลาหมดอ่ะ เฮ้ยถ้าเกิดสู้กันจนเวลาหมดมันจะขึ้นว่าไง ขึ้นชื่อว่าชนะเหรอ victory <laughs> สู้กันจนเวลาหมดโอ้ ฆ่าไม่ได้ฆ่าได้ตัวเดียวโอ้โหบ้าเอ้ยเสียระบบเลย โอ้โหโอเคครับผมคือแบบสู้กันจนเวลาหมดอะ สู้กันจนเวลาหมดแบบผมฆ่าได้แค่รู้ที่ตัวเดียวคือถึกจริงๆถึกแบบถึกจัดรัสเซียเลยโอเค มาไหนๆก็ไหนๆละผมซ้ำเลยดีกว่าผมจะเอาทีมสองของผมนะเรียกได้ว่าเป็นทีมกระโดดที่ค่อนข้างรุนแรงครับเอาไปซ้ำแอดกล้องครับซึ่งเอาจริงๆนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะสามารถฆ่าเขาได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> คือทีมเขามันค่อนข้างโหดเลยนะฮะมา เอาทีมไปซ้ำเลยแล้วกันแต่สัตว์แดงบวกกันดิแต่สามตัวเขานี่ถือว่าแบบมีแต่ตัวแน่นๆทั้งนั้นครับแต่ไปดิครับจาน ไปดิครับจานไปดิครับชาม ต้องขออนุญาตซ้ำ มาดิครับผม กระโดดไปกระโดดไปเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โหแรงแรงอยู่เด้แรงอยู่เด้จังหวะนี้ครับ skill เราก็นัวอยู่ครับนัวแล้วก็ล้างบงล้าง buff นะถึกหรือเปล่าถึกหรือเปล่าโอ้โหหมิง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 ดูเลือดหมิงดิหมิงหมิงโอ้โหหมิงไหลอะไรขนาดนั้นน่ะถึกไว้ก่อนหมิงหมิงลูกพ่อถึกไว้ก่อนถึกไว้ก่อนเออเออ ulti ได้ spam ulti สักที ulti ทีนึงเออ ulti รัวรัว ulti ลงไป ulti ยัดใส่หน้าแบบหน้าสั่นแบบหน้าสั่นหลังยาวเอาดิหมิงเกิดมาอีกชีวิตหรือยังแล้วก็ spam spam อยู่สแปมอยู่จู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 สแปมเข้าไปยูริสแปมเข้าไปซ้ำเข้าไปลูกพ่อซ้ำเข้าไปมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดลูกพ่อเออเอาดิกระโดดปาดกระโดดปาดหน้าเค้กปาดหน้าปาดหลังยังไงถึกถึกใช่ไหมแอดกล้องแอดกล้องถึกใช่ไหมถึกใช่ไหมวาวเดอร์วาวเดอร์ได้ข่าวว่าถึกเหรอ ยังไงลูดี้เหลือลูดี้คนเดียวลูดี้คนเดียวจะมาต้านทานพลังของผมได้ยังไงผมถามจริงๆเถอะนะเกมมาดิครับมาดิครับลูดี้โอ้โหลูดี้ stun stunt man ลูดี้แบบยืนเป็นกระสอบทรายลูดี้บอกก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม ปิดฉากแอดกล้องให้แล้วฮะ เดี๋ยวยังเหลืออีกคนนึงเดี๋ยวเหลือแอดออฟอีกคนนึง เดี๋ยวก่อน ถ้าบ้านในเปิดมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแอดออฟเดี๋ยวเจอผมผมจะเอาทีมสามของผมไปจัดการแอดออฟนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ยดูดิคุณผู้ชมผมสามารถชนะแอดกล้องซ่าสองรอบนะในเวลาสั้นนะฮะ <laughs> ดูดิชนะสองรอบ โอเคครับเดี๋ยวรอบ้านในเปิดเดี๋ยวผมจะไปลองหวดแอดออฟดูนะครับผมก็ว่าจะสู้แอดออฟได้หรือเปล่าโอเคครับผมตอนนี้ก็บ้านในได้ถูกเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับบ้านในถูกเปิดแล้วแอดออฟน่ารักครับโอ้โหแต่จริงๆนะถ้าเกิดดูจาก line up ของทีมเขาแล้วเนี่ยทีมเขาเรียกได้ว่าเป็นทีม meta เลยนะก็ถ้าเกิดผมไปสู้เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับก็ต้องลองกันคือตอนนี้เนี่ยทีมที่ผมเหลือก็คือทีมที่เป็นไม้สามของผมนะครับก็คือเป็นทีมรองอันดับสามของผมเลยนะครับผมก็เป็นทีมที่เรียกได้ว่าถูกปลดประจำการหมดแล้วไอทีมพวกเนี้ยตัวละครพวกเนี้ยก็เคยอยู่เขาเรียกว่าอันดับต้นๆนั่นแหละก็อยู่แบบทีมอันดับต้นๆของผมเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็ถูกปลดระวางมาแล้วก็มาอยู่ทีมสามโอเคมาจะไหวหรือเปล่านะจะสู้แอดออฟน่ารักได้หรือเปล่าก็ต้องมาลองดูกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงแล้วมั้งมาไปเลยแอดออฟ ก็มาดิครับ คือทีมผมก็จะแบบจัดแบบมั่วๆตัวๆหน่อยนะฮุกมาครับโอเคแล้วยังไงครับ ตอนนี้ครับนัวกันอยู่ครับจังหวะนี้นัวนัวจะโดนเดทหรือเปล่าโดนเดทตายไปแล้วหนึ่งครับสำหรับวาลเดอร์เราแต่ว่าตัวนี้ยังยิงฟรีอยู่ครับตัวนี้เรายังยิงฟรีอยู่ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีต่อไปยิงฟรีต่อไปสวยครับโดนจองจำครับดูครับคริสโดนจองจำไปแบบยาวๆแล้วยังไงคริสโดนจะโดนเดทหรือเปล่าแล้วยังไงครับโดนเดทไปแล้วตายครับผมโอ้โห มาครับแคร์เกิดไม่ชีวิตแค่เกิดไม่ชีวิตแล้วก็สาด skill ไปครับสาด skill ไปโนบิคอยมาครับโดนโดนขัดไปก่อนโดนขัดไปก่อนไงแล้วยังไงยิงฟรียิงฟรีหมดยังหมดยังเกิดอีกไหมคริสเกิดมาครับคริสเกิดมาแต่เพียงแค่ตัวเดียวก็ไม่สามารถทน damage ของจานเจไหวครับผม <laughs> โอเค ถือว่ายังชนะได้อยู่นะถึงจะเป็นทีมสามของเราแอดออฟน่ารักพลัง สองแสนสองพัน นะถือว่าไม่น้อยเลยนะครับผมทีมสามผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าพลังทีมผมเท่าไหร่นะครับผมก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ guild war นะก็ดูจากรูปกิลตอนนี้นะโดยรวมก็ทีมผมน่าจะชนะแล้วแหละนะครับผมก็ถ้าดูจากพลังอะเนาะกิลผมก็น่าจะชนะละตอนนี้มีคนตีผมหรือยังยังไม่มีเลยนะผมรอผมรอแอดกล้องมาตีผมอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าแอดกล้องตีผมหรือยัง ขอดูหน่อยแอดกล้องยังไม่ได้ตีเลยเนี่ยสักไม้ โอเคตอนนี้เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาจัดการแอดกล้องกับแอดออฟนะครับผมคนที่เราคุ้นเคยกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เอาจริงๆนะผมขอพูดตรงๆเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยแบบคอนเทนต์ Seven Knights ผมก็เริ่มจะตันๆแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆอยากดูผมแบบทำอะไรอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับวันนี้ผมลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับ